วันนี้จะมาอัปเดตชายชลที่ว่าซื้อมาจากการ มาลุ้นป้ายไม่ได้ป้าย คราวที่แล้วอ่ะบอกว่าผ่าหลอดมาใช่ไหมพอมันแตกออกมาน่ะ มันก็ยังเป็นแค่ชมพูเรื่อยๆไม่ยอมป้ายให้สักทีเนี่ยคือชายชลลุ้นป้ายนะที่เราซื้อมาลุ้นป้ายเนี่ยเป็นใบสีชมพู ใบสีชมพูหลอดออกใหม่ก็ยังไม่ป้ายให้ สาเหตุอ่ะเราไม่รู้ว่าต้นแม่เขาอะการที่เข้าผ่าหัวมัน หัวมันจะ แก่หรือว่าหัวผ่าจากหัวอ่อนมันเลยทำให้ป้ายยากป้ายเย็นเนี่ยใบที่สองใบที่สามที่อยู่กับเราเนี่ยใบที่สองใบที่สามแล้วตัดทิ้งไปใบเพราะว่ามันช้ำน้ำก็เลยตัดทิ้ง ก็เป็นป้ายสีชมพูแบบเนี้ย อีใบนี้ไม่ป้ายก็ก็เป็นแค่สีชมพูเรื่อยๆเหมือนเดิม ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไร เราพยายามจะเลี้ยงให้มันป้ายให้ได้ต้นก็ใหญ่สมบูรณ์ดีอะไรดีนะ อืมแต่ยังไม่ป้าย เดี๋ยวต้องมารอมาอัปเดตเป็นระยะระยะว่าหลอดที่ถัดจากหลอดเนี้ยหรือหลอดต่อไปจากหลอดเนี้ยมันจะป้ายให้เราไหม แต่ดูของตัวเอง ให้ซื้อมาจากไม่ลุ้นป้าย ซื้อมาจากการลุ้นป้าย อยู่ได้ประมาณสองเดือนคือใบเก่า ใบเก่าใบเก่าแล้วก็ อยู่กับเรา อยู่กับเรา ก็ป้ายก็ป้ายให้ หลอดที่สามมา ก็ป้ายแล้วนี่ คือใบนี่ชายชลลุ้นป้ายเหมือนกันนะแต่เราเลี้ยงอีต้นเนี้ยป้ายป้ายให้ เลี้ยงจนป้ายให้ ก็คาดว่าน่าจะอันนี้น่าจะมาจากการผ่าหัวที่ ชิ้น หัวที่แก่น่าจะแก่ถึงวัยที่มันผ่าได้มันก็เลยป้ายให้แล้วแม่เขาป้ายก็ป้าย อันนี้ก็ป้ายดีป้ายสวย ป้ายแดงสีสดชัดอีหลอดใหม่นี่ก็แดงแป๊ดเลย คือป้ายแล้วรอดแต่ต้นเนี้ยก็ต้นนี้คือรอดแต่ที่ว่าชายชลลุ้นป้ายยังไงมันก็ป้ายให้แล้ว แต่อีเนี่ยอีเนี่ยมันไม่รู้สาเหตุดินอะไรก็เหมือนกันนะเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้เหมือนกัน แต่ว่า เราคิดว่านั่นแหละสาเหตุน่าจะมาจากหัวที่เขาผ่าน่ะมันอาจจะไม่แก่พอที่จะมาผ่ามันเลยไม่ยอมป้ายให้ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าอีต้นเนี้ยเราจะเลี้ยงจนป้ายได้ไหม เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะ